เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่อง No$sy ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire กัน Free Fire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  วันนี้นะครับผมจะมาดันแรงครับ ดันแรง โอเคฮะ ดันแรงให้ขึ้นสักแพลตตินัมหนึ่งเลย ไป โอเคครับ มาที่เกาะรอ สัตว์แหลกจัง สัตว์แหลกจัง เสือกแหลกอ่ะ เสือกแหลกอ่ะ โอ้โห นานอีกอะแหลกจัง มาอีก มาอีก เครื่องบินก็สวยอ่ะ เครื่องบินก็สวยอ่ะ เครื่องบินก็สวยอ่ะครับ เครื่องบินก็สวยอ่ะ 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 <laughs> โอเคครับ ช่วงนี้พี่ อาร์ ยู โอ เค คงจะดังมาก ถึงว่าผมไม่ได้เล่นเก่งเหมือนพี่แก แต่ว่าผมสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะ โอเคไหม สัตว์ สัตว์ ไอ้ยา โอ้ เหี้ยตายเลยสัตว์ เออ แม่งรถ โอ้ย ได้ได้ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โอเคมาอีก ไอ้สัตว์ จัด จัดลงแรงไปเลย ดันสักหน่อย ดัน ดัน โอ้ย แม่งตาย วิปริต วิปริตเลย ไปซ่อมตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ซ่อม ซ่อมประตู อ๋อ ซ่อมประตูครับตอนนี้ เฮ้ย ลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วนะครับ ลงมาละ ลงมาแล้วละ ลงมาละ ลงมาละครับ ลงมา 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 ลอยลงไป อืม กลางร่มชูชีพ ไปหลังบ้านหลังไหนนี่ หลังไหนเนี่ย บ้านหลังไหนอ่ะ เออ มาบ้านหลังนี้ก่อน อยู่ใกล้ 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 อยู่ใกล้กันนะ เดี๋ยวดูก่อนปืน ปืนมาใหม่เนี่ยชื่อว่าเวกเตอร์ เป็นปืนที่ผมชอบเล่นใน พับ จี อ่ะ แต่ แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่น พับ จี จะเสือกแลกดิ เน็ตที่บ้านผมประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ มาเนี่ย โอเค เออ ผมลืมไป ผมไม่ได้ปรับปรุง เฮ้ย คน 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 คนไหมวะ คนไหม คนกาแฟเหรอ ฮะ คนกาแฟ คนกาแฟ สัตว์ เปลี่ยน เอ้ย กดปิด กดปิดอ่ะ กดปิดอ่ะ เฮ้ย มาเลย เอาตัวรอดก่อนนะ เอาตัวรอดก่อน ปรับปรุง เฮ้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย เอากันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เอาไว้ เอาไหม ไม่เอาไม่ยอม ไม่ดันไม่ได้ไม่ยอม ผมไม่ยอมหรอก ดันไม่ได้อะ ไม่ยอมหรอก ดันไม่ได้ ปลาไหลเลย มหาปลาไหล สัตว์มันไหล จะปลาไหลดู อยู่ไหนวะ ลงไหนดีอะ นี่ดีกว่า มหาปลาไหลเลย มหาปลาไหลให้ดู เดี๋ยวปลาไหลให้ดู เริ่มหัวร้อนนะเนี่ย ดันแรงก็ดันไม่ได้ เสือกไปลงนั้นอีกนะมึง มันเสือกลงตรงนั้น กูมาลงนี้ มา ปืนก็ไม่มีนะ ไอตัวทับเล็ก <laughs> เล็กหน่อย เล็กหน่อย คาตานะกับยา แล้วจะเอาไปฟันใคร ยู เอ็ม พี เอ้ย ตัว ตัวเอง ตัวเองอยู่ไหนคะ หนูพี่ ตัวเองฉันขอยิงหน่อย สัตว์ เฮ้ยไปไปหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนคนวะไอสัตว์เฮ้ย คนคนหนีเกือบตาย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย อีกแล้วสัตว์ เฮ้ยเกือบหมดไปเกือบหมดไปว่ะ เดี๋ยวต้อง มาครับมาครับมาครับ ลงที่เงียบๆหน่อยสงบหน่อย ลงที่มันแบบว่า แบบว่าไม่มีใครลงเลยอ่ะ ไม่มีคนลงเลย ตรงนี้เหรอ ลงตรงนี้เหรอ ผมไม่อยากเล่นไม่ไม่อยากลงแค่ตรงเนี้ย ถึงไหมวะถึงไหมวะถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงแน่ถึงแน่ ถึงแน่ครับถึงแน่ โอ้ย คนคนเยอะ คนเยอะ คนเยอะ ได้แล้วครับปืน สัตว์คนเยอะ คนเยอะมาก แลกจังเลยวันนี้ สัตว์นอนก่อน <laughs> นอนก่อนครับ อย่าให้มันเห็นครับ เดี๋ยวมันจะยิงกัน โอ้โหตรงนี้น่าจะเดือดน่าดูเลย มันจะเดือดนะ จะเดือดนะ มันจะเดือดมันต้องเดือดแบบนี้แบบนี้แบบนี้หัวครับหัวครับ หัวครับ หัวครับหัวครับหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ สัตว์หัว โอ้โหอยู่บนผาวิ่งดีกว่า วิ่งก่อนครับหนีก่อน อยู่บนผานู่น อยู่บนผานู่น เหนียวเหนียว เหนียวเจอกัน ย้อนกลับไปยิงไปตัวมันผาก่อน ยิงไอตัวมันผาก่อน ไอตัวล่างขึ้นมาได้ยังวะ มายัง มายัง สัตว์ตายตาย เอ้ยอะไม่ตายว่ะไป หนีไม่มีลูกกระสุนจบ เฮ้ย ลงที่ไม่มีอาวุธด้วย โคตรเซ็งชิบหาย โอ้ยที่จริงแล้ววันนี้ผมว่าจะถ่ายทอดสด แต่ถ่ายไม่ได้ เพราะผมเนี่ย หายังหาแอปที่ผมถูกใจผมไม่เจอเลย แล้วก็แอปที่ stream เนี่ยมัน stream ได้ตั้งแต่ ต้องดูในแอปมันเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถดูได้ แล้วก็มันน่าเบื่อเหมือนกัน น่าเบื่อน่าเบื่อกับแชทเนี่ยแชทแฮทเนี่ย น่ายกเลิกแล้วก็ตอน stream เกม โอ้ยวิ่งไกลเลย หนีไปโคตรไกลหัวแล้วครับเมื่อกี้หัวแล้ว เฮ้ยผีกว่าผี ผีหน้ามีปืนอะ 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 อ๋อปืนไม่มี ชิบหายไอ้สัตว์ ปืนไม่มี มันจะสู้ได้ไงอะ โดยสัตว์ปืน ปืนไม่มีจะสู้ได้ไง วิ่งหาปืนอยู่ก่อน เมื่อกี้หัวและ คราวนี้ตัวบ้าง ระวังตัวไว้ไว้บ้างนะ คนก็น้อยลงทุกที สัตว์มา เฮ้ยไปไปไปเข้ามันก่อน พลาดมากครับ พลาดมาก ใช้พลาดมากก็ได้นะ พลาดมากก็ได้นะ โอเค ได้เลยครับปืนกุลปืนกุลมือ เฮ้ยเฮ้ย เหนียวเหนียว เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม ไม่อยากไปทางนั้นล่ะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านนี้ก่อน เอาเลยลูกกระสุน คาไม่เอาขี้เกียจ ขี้เกียจงัดนะ อินโฟบ้าง เอ้ย ยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย เออ what the fuck fuck วิ่งหนีก่อนละเออ สัตว์เดือดอะ เดือดอะเดือดอะ โอเค โอเค นายแน่มากเดือดเดือดมาก โอเคนะ เอส เอ็ม Score หน้าจอของผมเนี่ยมันจะ มืดอัตโนมัติเลย มันจะมืดอัตโนมัติ โอเค มาอยู่บนเครื่องบิน ดันแรงไปเรื่อยๆนะ ตาเนี่ยดันดันแรงไปเรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะทำ อี พี สองดันแรง แต่ไม่รู้ว่า จะอัดคลิปเกม Free Fire หรือว่า อาร์ วี ดี เพราะว่า Free Fire ตอนนี้นะครับของผมเนี่ย มัน ผ่านที่ยี่สิบแล้วล่ะ ผมว่าผมคิดว่าจะฝึกเล่น อาร์ วี เยอะแล้วก็ ค่อย มาปะทะกัน บางทีผมพวกเราคิดว่า อาร์ วี มันไม่สนุกแต่สำหรับผมเนี่ยยังสนุกเสมอ สนุกสนุกสนุกว่ะสนุกอยู่เหมือนเดิม สนุกอยู่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ อาร์ วี อ่ะ ผมเพิ่งเล่นอยู่เลยอ่ะ แต่ว่าที่ผมเพิ่งเล่นเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ตอนนั้นไม่มีโทรศัพท์อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยว ร้อยประมาณสักร้อยกว่าซับเดี๋ยวผมจะมาแถลงข่าวกันว่า ทำไมผมถึงมาทำ ช่อง YouTube แล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง เดี๋ยวผมค่อยบอกกันตอนที่ในร้อยซับนะครับ บอกตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่เซอร์ไพรส์หน่อย แถลงการว่าจะทำยังไงดี มีอะไรบ้าง ว่าผมจะทำอะไร โอ๊ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาอ่ะ ปืนเราไม่เอาอ่ะ ผมแถลงการแล้วก็ ทุกคนก็จะได้รู้ครับว่า ผมน่ะ ที่จริงแล้ว เอาแบบว่า คร่าวๆก่อนละกันเดี๋ยวทุกคนอยากรู้อีก คร่าวๆว่า ผมเนี่ย ชอบ แบบว่าสมัยนั้นเนี่ยสมัยตอนที่ประมาณสักปห้าปหกนะ ที่ผมรู้จักแล้วก็ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือว่า ผมชอบช่องพี่ของพี่ บูม โอ พี แซด ที วี นะ ไอสัตว์ตายแตก ยิงผมก็ไม่โดน ยิงไม่โดนก็บอกนี่ ไม่ต้องมาเล็งหัวผมอยู่ ผมรู้ว่าว่ามันเล็งหัวแล้วก็ ผมต้องชิงยิงมันก่อน ไม่นั้นผมตาย ตายอีกนาน ขี้เกียจจะตาย อยากได้ที่หนึ่งบ้าง นานแล้วผมไม่ได้เมื่อผมไม่เคยได้ที่หนึ่ง ด่านนู่นเลย เอ้าทำไมเธอกระโดดไปขึ้น เอ้ย โอเค สัตว์ป่าระเบิดมือ กันระเบิด โอเค เอาออกไปมึง โอเคครับ ตอนนี้ไม่มีไม่มีปืนชาร์จเลย อ๋อ ปืนชาร์จมี เอ เค อ่ะ เอ เค ก็ชาร์จได้รู้เปล่า รู้เปล่า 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 มี เอ เค ก็ชาร์จได้อ่ะ เอ้ยยา เข้ามาในนี้โอ้ย เอ้ย magazine ไม่หนึ่ง แม็กแม็กไม่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมจะวิ่งไปเรื่อยๆเลย หมวกสามว่ะ เมื่อกี้หมวกสามว่ะ หมวกสามซะด้วย หมวกแกสวยนะเว้ย เล็งหัวพักเดียว ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ถ้าผมไม่หยุดเล่น Free Fire สัก วันสองวันอะไรแบบนี้ ถ้าผมไม่หยุดเล่นนะ ผมคงจะ ถนัดมากเลยนะ Free Fire ผมจะเก่งขึ้นมาก แต่ว่านี่ผมหยุดเล่นด้วย ก็สาม ผมหยุดเล่นซะด้วย พอหยุดเล่นแล้วก็ ผมเล่น อาร์ วี ผมเล่นบ่อยมาก อาร์ วี เนี่ย ถึงว่าผมเนี่ยจะมีอะไร อ๋อ plus เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว what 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 the fuck อ๋อ กล่อง มันเป็นกล่องอะไร ไม่รู้อ่ะ มัน มันไม่รู้กล่องอะไร โอเค วิ่งติดฝาแล้ว ต้องระวังหลังให้ดี ข้างหลัง ข้างหลังจะมีคนอยู่ด้วย เฮ้ย อย่าแลกดิ เฮ้ย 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 สัตว์ เขาใช้กับ เอ เค เลย เอ เค ดิ เอ เค แม่งวิ่งโคตรไวเลย ไป วิ่งอ้อม อ้อมคอกก่อน อ้อมคอก ผมต้องวิ่งอ้อม ไม่งั้นแล้วผมจะโดนยิงต้นเกมเหมือนกับที่สามด่านที่ผ่านมาอีก ผมไม่อยากตกผมไม่อยากโดนยิงแล้ว ผมอยาก จะได้ที่หนึ่งบ้าง เออ ถ้าได้ที่หนึ่ง ในโหมดแรงเนี่ยผมว่าผมน่าจะขึ้นไปที่นั่นแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ค่อยเล่นเลย Free Fire ผมเล่นแต่ อาร์ วี แล้วก็ฝีมือกันก็ลดลง หรือไม่ก็ผมคิดว่าฝีมือของตัวเองมันก็ยังไม่ ไม่มากพอสมควรนะ จริงครับไม่มากพอสมควร เพราะว่า ผมเนี่ย อ๋อใช้พาราฟอร์ดีกว่า ปืนนี้ น่าเลงหัวดี เออ เอ เค เนี่ยผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะ ผมเติมหกสิบแปดบาทไอ้หกสิบเก้าบาทในที่ว่าพันเพชรล่ะ ผมเติมได้ พอเติมได้ ผมก็นึกว่าเอ้ย กู ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ตอนแรกเนี่ย ผม คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะได้ น่าจะนานก่อนน่าจะได้ ตกลง สุ่มห้าครั้งได้ สุ่มห้าครั้งได้ ตอนนั้นผมโคตรดีใจ และทำให้ผมมีแรงบันดาลใจใน ที่จะพยายามเล่น Free Fire เยอะ แต่ว่า อาร์ วี เนี่ย ก็จะมี skin ใหม่ skin Violet น่ะ แต่ว่าผมก็อยากได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมคงจะไม่ได้เล่นแหละเพราะว่า ถ้าดึกมากผมก็นอนไม่พอที่จะไปเรียนอีกพรุ่งนี้ เออ รอก่อนนะครับถ้า ทำคลิป Free Fire แล้วก็เออ what what the fuck เออ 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 เอียเอีย เฮ้ยเอา ไอ้มึง อ่า โอเคไม่เป็นไรอยู่นานก็ได้ อยู่นานมันก็ได้แรงก็ขึ้นแหละ เจ็ดนาที แรงก็ขึ้นแหละ โคตรน่าเบื่อเลย อย่ายิงคนแบบสะใจมันๆมาก ยิงคนแบบสะใจมันๆอืม เออใช่แล้วในสำหรับวันนี้นะครับผม ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และเป็นเอาใจช่วยให้ผม ทำให้ผมขึ้นแรงอ่าแรงเหี้ยอะไรวะ จัดอันดับ แรง แรงสักอ๋อพูดไม่ออก โอ้ยแรง แพลตินัมหนึ่งนะครับและสำหรับวันนี้ผมขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ